ดูการรีวิวเครื่องผ่า ถั่วลิสงครับ ลอกเปลือกอ่อนถั่วลิสง รุ่นใหม่ ตัวนี้ ล่าสุดครับ ถั่วสองกิโลนะครับ เปิดเครื่องครับ เร็วครับเครื่องนี้ เปิดสุดเลยครับ เรียบร้อยครับ พร้อมส่งงานครับ นี่ครับผม สวยครับ เดี๋ยวจะออกมาครับ ครับผม เร็วครับตัวสองกิโล เก็บรายละเอียดพร้อมส่งงานครับ เห็นไหมครับ ครับ เป็นถั่วรวมครับผม ครับ เรียบร้อยครับ ยังไม่ปิดช่องครับ